โรตีน้ำแกงค่ะ แต่ไม่อิ่มค่ะ ก็เลยเบิ้ลรอบสองเป็นโรตีกล้วยหอมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เชิญมาทานได้เลยนะคะ โรตีเอามะขามค่ะ อุ๊บคนสวยคุณต้าค่ะกำมะแตงค่ะ
คนสวยคุณป้าแตง
เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ มากินโรตีน้ำแกง อันนี้โรตีกล้วยหอมนะคะ
กล้วยหอม
กรอบกรอบ
โรตีกล้วยหอมกรอบ
ใส่เนยใส่เนย
ๆ
เนยหอม
เนยเยอะๆค่ะจะได้หอม
แล้วก็นอกจากโรตีแล้วยังมี นี่
เบอร์เกอร์ค่ะ
อะไรนะ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ มีเบอร์เกอร์ไส้กรอกอร่อยมากเลยค่ะสุดยอดเลยมาที่นี่กินได้หลายอย่างทั้งโรตีเบอร์เกอร์ไส้กรอก แถมด้วยน้ำชาร้อนๆหอมอร่อยชื่นใจเลยค่ะ